195,000 บาทห้ามพลาดคลิปนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารถไถมือสองนะครับรุ่นกลางรุ่นใหญ่นะครับมาทางนี้เลยนะครับโอ้โห ควันไม่ไหลครับนิ่มๆเลยครับ 195,000 บาทครับคุ้มๆเลยนะครับ L3408 ตัวนี้เป็นตัว DT นะครับ นิ่มๆนิ่มๆนะครับนิ่มๆเลยรูปกลับรูปกลับโอเค 289,000 บาทนะครับตัวนี้นะเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับท่อเงียบๆนะครับออกแบบเดิมๆจากศูนย์เลยนะครับกองแท้กองโซล่าเนี่ยใส่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับใครที่สนใจก็สามารถทักทายสอบถามมาได้นะครับ679,000นะครับ นิ่มๆครับ โอ้โห สุดยอดสุดยอด 195,000 บาทห้ามพลาดคลิปนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารถไถมือสองนะครับรุ่นกลางรุ่นใหญ่นะครับมาทางนี้เลยนะครับราคาเริ่มต้นเพียง 195,000 บาทนะครับตอนนี้ทุกท่านนะครับกำลังอยู่กับร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้มารีวิวนะครับรถไถมือสองนะครับปรับสภาพนะครับที่เก็บงานเสร็จแล้วนะครับให้กับลูกค้าได้ชมกันมีทั้ง34แรงมีทั้ง36แรงแบบท่อลั่นแล้วก็ท่อธรรมดาและ M6240 ปิดท้ายด้วยคันใหญ่สุด M9540 ราคานี้เป็นราคาเริ่มต้นนะครับ 195,000 บาทก็จะเป็น L3408 289,000 นะครับก็จะเป็น L3608 นะครับส่วน M6240 ราคาจะอยู่ที่ 679,000 บาทนะครับแล้วก็ตัวพี่ใหญ่สุดสุดท้ายนะครับก็จะอยู่ที่ 590,000 บาทนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นใหญ่สุดแต่ว่าราคาก็จะซอฟต์หน่อยนะครับเพราะว่าผมจะขายตามสภาพตัวสุดท้ายนะครับท่านใดสนใจนะครับก็เดี๋ยวจะรีวิวเริ่มต้นตั้งแต่34แรงก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่063นะครับ3130447 สามารถเดินทางเข้ามาดูรถได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีราคานี้เป็นราคาจบในไทยนะครับไม่รวมข้ามไปสปป.ลาวนะครับถ้าพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวที่ดูคลิปนะครับอยากเอารถข้ามไปไว้ใช้งานก็สามารถโทรติดต่อสอบถามเรื่องค่าข้ามได้นะครับเพราะว่าแต่ละแขวงแต่ละเขตนะครับค่าข้ามไม่เท่ากันนะครับไปเริ่มต้นตั้งแต่ L3408 กันนะครับผม L3408 ครับตัวแรกของเรานะครับตัวนี้นะครับ ปรับสภาพเป็นโฉม DI นะครับแต่ตัวจริงก็จะเป็นตัว DT นะครับเป็นรุ่นโครงราคาปี 52 แล้วนะครับตัวนี้นะครับใครที่สนใจนะครับสภาพยางเดิมๆโดยรวมประมาณ 80% นะครับรถเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวตัวนี้ได้แบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะครับราคา 195,000 บาทนะครับมาพร้อมกับหางตาช้างครับเป็นหาง5ใบ22 นิ้วนะครับรถเช็คเก็บงานทำสีนะครับพวกไฟเลี้ยวไฟท้ายเบาะนะครับแถมท่อซิ่งให้1ใบวันนี้รีวิวโดยน้องนาทีครับไปลูก เครื่องนิ่มครับติดง่ายมากนะครับ ก็34แรงนะครับ ก็จะเป็นรถเครื่องยนต์ขนาด3สูบนะครับพวงมาลัย power นะครับ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อครับ เอา 4 wheel ขึ้นยัง โอเค ใช้4โลก็ได้ลูก ใส่4โลเลย ทางแคบๆใส่4โลเลย ไป นั่นแหละ นิ่มครับดูครับเด็กๆ10ขวบก็ยังขับ รีวิวให้ท่านผู้ชม FC ได้ชมกันได้นะครับ ถ้าน้องรีวิวขัดหูขัดตาท่านผู้ชมยังไงก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ ก็เป็นการฝึกน้องไปในตัวนะครับ ตัวนี้ก็ให้ลูกค้าได้ชมระบบนะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับ8เกียร์เดินหน้าครับ4เกียร์ถอยหลังนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็น3สูบนะครับ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อครับ นิ่มๆเลยนะครับ เดี๋ยวลูกปืนคัดท้ายเดี๋ยวเช็คให้อีกนะครับ รู้สึกว่าลูกปืนคัดท้ายจะแตกนะครับ เพราะว่าหางเพิ่งทำสีมานะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เช็คลูกปืนคัดท้ายให้นะครับ หางถือว่าสวยดีครับ เดี๋ยวเช็คให้อีกนะครับ สภาพยางหน้าก็ประมาณสัก 70% ได้นะครับ ดูครับ ดูงานดันครับ นิ่มๆเลยนะครับ ระบบ 4 wheel ใช้งานได้ปกติครับ34แรงม้านะครับ โอ้โห ควันไม่ไหลครับ นิ่มๆเลยครับ 195,000 บาทครับ คุ้มๆเลยนะครับ L3408 ตัวนี้เป็นตัว DT นะครับ รถจดทะเบียนราวๆประมาณปี 50 นะครับ ปี 50 ถึงปี 52 นะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ 0918611191 นะครับปั่นท้ายวิดีโอก่อนลูก อาจจะรีวิวนานหน่อยนะครับ คลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูคันไหนก็สามารถรีไปด้วยได้นะครับ เอาปั่นท้ายทำงานปกตินะครับ ไมล์ชั่วโมง 4,583 ชั่วโมง ความร้อนขึ้นปกติครับ เครื่องดีนะครับ ไม่หลวมไม่ไอนะครับ น้ำนะครับ น้ำคงดีนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ ตัวนี้น้ำไม่ดันนะครับ34แรงครับ 195,000 บาท แบตเตอรี่ใหม่นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ ตัวนี้ปรับสภาพเป็นโฉม DI นะครับ ใครที่สนใจสามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ 0918611191 นะครับ ดูอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคูโบต้านะครับ L3608 DT นะครับคันนี้ก็จะเป็นท่อดังท่อลั่นทุ่งนะครับ เก็บงานให้ใหม่นะครับ ยางใหม่4เส้นนะครับ ตัวนี้เช็คร้อยนะครับทำสีใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็สติกเกอร์นะครับของเราจะต่างจากที่อื่นนะครับ คือเปลี่ยนใหม่ทั้งคันนะครับ พวกสติกเกอร์คันใบมีดสติกเกอร์ตัวรถนะครับต่างๆมีครบตัวนี้จะเป็นระบบ8เกียร์เดินหน้านะครับ8เกียร์ถอยหลังนะครับ ก็จะต่างจาก34แรง แล้วก็จะเป็นเครื่องยนต์3สูบ direct ครับตัวนี้ 2,000 กับ 28 ชั่วโมงการทำงานนะครับ สภาพคือยางใหม่ 4 เส้นนะครับ เราเปลี่ยนถ่ายของเหลว เช็คระบบพร้อมใช้ให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้นะครับ 289,000 บาท เราจัดส่งให้ฟรีนะครับ300 กม.นะครับก็จะมาพร้อมกับผานพรวน5ใบ22 นิ้วนะครับดูท้ายครับแขนหลังปรับท้ายนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ทุกจุดเลยแขนกลางโซ่ข้างซ้ายขวานะครับแขนปรับตั้งซ้ายขวาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟสปอตไลท์นะครับแผ่นหลังคาเบาะกระจกนะครับตัวนี้จัดให้ใหม่เลยใครได้ไปถือว่าคุ้มๆครับไปลูก นะครับดูแป๊บสายให้ดูดีครับ ระบบไฟต่างๆครับ นะครับ ไถไปครับดันกลับโดยน้องนาทีครับ นะครับแรงๆลั่นๆเลยนะครับ ตัวนี้เหยียบติดเท้าดีมากๆนะครับเพราะท่อมันจะตอบสนองดีนะครับแหงเหยียบแหงมั่นครับตัวนี้นะครับ289,000 บาทเท่านั้นนะครับ ดูงานดันครับสวยๆเช็คสภาพพร้อมใช้ครับ โอ้โห เยี่ยม นิ่มๆนิ่มๆนะครับนิ่มๆเลยหารูปกลับรูปกลับโอเค นี่ครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องนะครับ เบ้ยคือเหยียบมวนแน่นอนคนขับนี่เนาะ ขอดูเพลาปั่นท้ายหน่อยลูก โอเค ความร้อนนะครับขึ้นปกตินะครับ เครื่องนะครับไม่รั่วนะครับเครื่องไม่หลวมไม่ไอนะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับเราเช็คเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับพวกลูกหมากคานหน้าแบตก็สักประมาณปีนึงครับ แบตจะเป็นแบตมือสองนะครับแบตจะมาพร้อมกับตัวรถนะครับคันนี้ราคา 289,000 บาทครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบเลยนะครับใครที่สนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 0633130447 นะครับเดี๋ยวไปดูคันต่อไปครับมีอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคูโบต้านะครับ L3608 ตัว DT นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นสภาพแบบปรับสภาพเช็คร้อยนะครับคมใบมีดเปลี่ยนใหม่ก็แตกต่างจากคันที่แล้วก็คือตัวนี้จะเป็นท่อเงียบนะครับเป็นท่อเงียบก็คือเดิมๆออกจากโรงงานเลยนะครับคันนี้จะรถจดทะเบียนประมาณปี 2554 นะครับเช็คสภาพใหม่ยางใหม่4เส้นนะครับหางจะเป็น6ใบ22 นิ้วนะตัวนี้เป็นตาช้างนะครับแล้วก็ชุดท้ายนะครับทางทีมช่างเราเก็บงานให้ใหม่เหมือนกันนะครับไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟสปอตไลท์ไฟหน้านะครับชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 2,108 ชั่วโมงการทำงานนะครับเนี่ยครับของเรานะครับจะแตกต่างจากร้านอื่นก็คือพวกสติกเกอร์นะครับตัวเนี้ย ทีมช่างเราจัดการเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยพวกคานหน้านะครับพวกซีลต่างๆนะครับตรวจเช็คให้เรียบร้อยก็คือเช็คร้อยในสภาพพร้อมใช้แต่คำว่าร้อยไม่ใช่ว่าร้อยแบบคุณซื้อไปแล้วจะไม่ได้เก็บไม่ได้ซ่อมนะครับเพราะรถตัวนี้ก็10 กว่าปีแล้วนะครับรถจดทะเบียนปี54 55ก็10 กว่าปีแล้วนะครับอ่ะ289,000ไปลูก นิ่มๆครับตัวนี้นะครับ ไถไปดันกลับครับไถไปดันกลับนะครับทดสอบโดยน้องนาทีครับ ไม่ได้ตักไม่ได้ปรับยันผานไว้เท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวดูงานดันแล้วกันครับ ใบมีดอาจจะใหม่หน่อยนะครับน้องก็อาจจะเลี้ยงยากนะครับคันนี้ก็ น่าจะมีหัวสักครับ ใส่โฟวินเรียบร้อยครับ โอ้โห เขาแล้วเขาแล้ว เลี้ยงไหมเลี้ยงไหมเลี้ยงไหม ได้สนามมอเตอร์คอร์สไปแล้วครับพี่น้อง <laughs> ขอประทานอภัย FC ด้วยนะครับคันนี้นะ มือใหม่นะครับมือใหม่หน่อยนะครับมือใหม่หน่อยนะครับถ้าใบมีดใหม่เนี่ยยังไงก็ปักอยู่แล้วนะครับดู 4 wheel ครับใช้งานได้ปกตินะครับ 289,000 บาทนะครับตัวนี้นะเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับท่อเงียบๆนะครับออกแบบเดิมๆจากศูนย์เลยนะครับกองแท้กองโซล่าเนี่ยใส่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับใครที่สนใจก็สามารถทักทายสอบถามมาได้นะครับระบบไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟสปอตไลท์นะครับใส่ให้เรียบร้อยอ่ะปั่นท้ายหน่อยลูก ปั่นท้ายวิดีโอปกตินะครับใช้งานอยู่ที่ 2,108 ชั่วโมงการทำงานครับ 2,108 ชั่วโมงการทำงานนะครับแบตก็จะเป็นแบตมือสองครับ แต่ว่าเช็คใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับใครที่สนใจนะครับตัวนี้นะครับ 289,000 เล่มชุดโอนครบเลยนะครับดูน้ำว่าน้ำครับ เครื่องไม่หลวมไม่ไอครับชัดเจนเนาะ ใครสนใจครับ 289,000 บาทนะครับสำหรับคูโบต้า L3608 ตัว DT นะครับน้องอาจจะ ดันกระตุกกระตักบ้างนะครับเพราะใบมีดมันใหม่ก็อาจจะเลี้ยงไม่ใช่มืออาชีพเท่าไหร่นะครับใครที่สนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ091ครับ8611191ครับร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีเช่นเคยครับผมอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคูโบต้านะครับตัวนี้เป็นคูโบต้า M6240 HUS นะครับปี 2564 เป็นปีจดทะเบียนของเขานะครับรถสภาพสวยมากๆนะครับตัวนี้นะครับก็จะได้อุปกรณ์ด้านหน้าพร้อมกับหางบุกเบิกนะครับสภาพยางก็ 80% โดยรวมนะครับใครสนใจราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 679,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับคัดเดิมๆนะครับสีรถเดิมๆนะครับไม่ได้เก็บสีนะครับใช้งานก็อยู่ที่ 1,835 ชั่วโมงการทำงานครับ รุ่นนี้นะครับ ข้อดีของเขานะครับ น้องนาทีชอบขับมันเป็นไงลูก มันเข้าเกียร์ได้โดยที่ไม่ต้องได้เหยียบคลัตช์นะครับ มันจะเหมือนรถไถเกียร์ออโต้จะได้เหยียบคลัตช์แค่เวลาที่เราออกตัวและเวลาที่รถจะดับแค่เท่านั้นนะครับ แต่เวลาเราเดินหน้าถอยหลังเราใส่เกียร์ได้เลยเขาเรียกว่าเกียร์ไฮดรอลิก shuttle นะครับ PTO จะมี 2 รอบปั่นนะครับ705 750 กับ 540 ครับ ใครที่สนใจ 679,000 บาทเท่านั้น เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ไปลูก นิ่มๆครับ ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับสภาพรถก็ประมาณ 85-90% นะครับ นิ่มมากๆนะครับ ใครที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ วันนี้รีวิวทดสอบระบบโดยน้องนาทีครับ ถ้าขาดตกบกพร่องประการใดนะครับไม่เป็นเท่าไหร่ก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ เด็กอายุ 10 ขวบขับรถนะครับ ให้กับ FC ได้ชมกันนะครับ โอ้โห1,300ลงลึกดีเลยครับหรือว่าพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวทางเมียนมานะครับ อยากได้ไว้ใช้งาน หรือว่าทางกัมพูชาอยากได้ไว้ใช้งานก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ดูงานดันเขาบ้างนะครับ อาจจะไถน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าเพื่อความกระชับนะครับ ถ้าท่านใดที่สนใจก็สามารถเดินทางมาดูมาทดสอบระบบดูได้นะครับ679,000นะครับ นิ่มๆครับ โอ้โห สุดยอดสุดยอด นิ่มๆเลยเนี่ยครับคลัตช์ดีนะครับ มันจะต้องดับอย่างนี้ครับ คลัตช์ดีต้องดับอย่างนี้ครับนะครับสวยๆครับตัวนี้นะครับ เกียร์ torque ครับ62แรงม้านะครับ เกียร์ไฮดรอลิก shuttle ครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังครับ นี่ครับ ระบบถือว่าไวนะครับ การ control นะครับระบบเกียร์ระบบ torque ถือว่าเร็วดีเลยนะครับ ระบบ torque นี่ถือว่า 100% เลยนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามหรือเข้ามาดูรถได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์ครับ โอเค เอาหางลงลูก เอาหางลงกัน สายปั่นปกตินะครับ PTO ทำงานปกติแขนหลังก็จะเป็นแบบก้ามปูครับแล้วก็มีแขนลากพ่วงให้พร้อมนะครับ เครื่องยนต์จะเป็น62แรงม้านะครับ เป็นเทอร์โบนะครับ ชัดเจนนะครับ ไม่หลวมไม่ไอนะครับ โอ้เครื่องสภาพแบบเครื่องแน่นมากนะครับ ตัวนี้ผลิตในญี่ปุ่นนะ ผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เครื่องเกียร์ดีมากนะครับ ดูน้ำหม้อน้ำครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีอินเตอร์คูลเลอร์มาให้ด้วยนะครับ เป็นเครื่อง 62 แรงเทอร์โบนะครับ 4 สูบนะครับ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ พี่เงินก็พยายามจะเปิดหม้อน้ำให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ แต่ว่าไม่เคยได้เปิดสักทีนะครับ มันก็เลยเปิดยากหน่อยนะครับ ไม่รู้จะเปิดออกไหม เปิดออกแล้วนะครับ งานไม่ดันนะครับ เครื่องไม่หลวมไม่ไอนะครับ สภาพถือว่าสวยๆเลยนะครับ กับคูโบต้า M6240 HUS นะครับ ตัวนี้ 679,000 บาท เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ 0918611191 นะครับ มีหนึ่งคันนะครับสำหรับพี่ใหญ่ของเรานะครับคูโบต้า M9540 นะครับ ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 2553 หรือว่าปี 2010 นะครับ สภาพถือว่าเราเช็คเราเก็บงานเราเปลี่ยนยางนะครับ เปลี่ยนหน้าใบมีดให้เรียบร้อย เปลี่ยนถ่ายลูกหมากนะครับ น้ำมันเครื่องของเหลวเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ แต่ว่าเราขายตามสภาพนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีรั่วมีซึมตรงซีลนะครับ ตรงนี้ไม่ได้เก็บงานเพิ่มแล้วนะครับ ก็คือขายเพียงราคา 590,000 บาทเท่านั้นนะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบเลย ราคานี้คือราคาจบในไทยนะครับ ไม่รวมส่งลาวไม่รวมส่งออกนะครับ ถ้าลูกค้าสปปลาวอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ ราคาก็มีบวกเพิ่มตั้งแต่ 50,000 ถึง 90,000 บาทนะครับ เพราะว่าค่าข้ามแต่ละแขวงแต่ละเขตไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้สภาพยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ ไมล์ชั่วโมงการทำงานไม่ขึ้นแล้วนะครับ ชัดเจนนะ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเฮียนัทรีวิวเองเลยนะครับ ทดสอบระบบให้กับพี่น้อง FC ได้ชมกัน ใครสนใจตัดสดนะครับ ตัวนี้นะ สนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ 091 ครับ 861 1191 ครับ